รู้จักกับมาโกโตะสาวข้างกาย บัวขาวบัญชาเมฆค่ะ กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียเมื่อบัวขาว หรือรอทอสมบัติบัญชาเมฆยอดนักมวยขวัญใจชาวไทย หลังจากที่แถลงข่าวเตรียมขึ้นสังเวียนครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้ง พบกับเดอะแพ็กแมน แมนนี่ ปาเกียวยอดมวยจากชาวฟิลิปปินส์แชมเปี้ยนโลก ได้เดินทางต่อทันทีไปยังแดนพระอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น เพื่อเชียร์ต๊อดปิติภิรมย์ภักดีนักขับชาวไทยที่ควงคู่ นาโอกิ โยโกชิมิโซ นักขับชาวญี่ปุ่นนำทีมโดยเอซาวาเรซซิ่ง ทีมแข่งสัญชาติญี่ปุ่น พาเฟอร์รารี่ แปดสี่แปดแปด จี ที สาม จบอันดับ ห้า Overall ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สี่ ที่ทเวนโมเตกิเซอร์กิต สนามความยาว สี่จุดแปดศูนย์หนึ่ง กิโลเมตร ในจังหวัดโทซิงิ ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ แต่หลังกิจกรรมดังกล่าวกลับกลายเป็นที่สังเกตของเหล่าบรรดาแฟนคลับมากมาย เมื่อบัวขาวที่จะดูคลึกครื้นเป็นพิเศษเมื่อได้เจอกับ เกอร์กรุ๊ปสาวสวยเจ้าของถิ่น ถึงขั้นต๊อดปิติต้องถามกลับในรูปคู่ผมไหนบอกว่ามาดูแข่งรถไงไม่เห็นดูรถเลย โดยสาวญี่ปุ่นที่ถ่ายคู่กับบัวขาวนั้นมีชื่อว่ามาโกโตะมินามิ เธอนั้นเป็นอดีตริงเกิลสาวชื่อดัง ที่เคยรับหน้าที่เป็นสาวชูป้ายในศึก เค ต่อหนึ่ง ในศึก Rising Fighting ค่ะนั่นเอง